ประเทศไทยในข้อตกลงเราข่ำผู้ก้าวบชาผู้วิเกียรติละ่านวีธาและการิในข่ำพลเรือไปชีงชนเลรศถวายความเคารพพระบรมฉายาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมานาถบพิตรพระบรมฉายาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทบรงยกอกอึ้งเกินหน้าพระบรมฉายาักในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ุท่านนายกสราคัตกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชาในมารในทิธีเกิดการแข่งขันในวันนี้29เมษา,ายนพุทธศักราช2509พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธาิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมานาถบพิตรทรงเรือใบประเภทโอเคที่ทรงต่อขึ้นเอง และพระราชทานชื่อเรือว่าเวคาสเสด็จข้ามอ่าวไทยระยะทางประมาณ60ไมท์ทะเลจากพระราชวังไกรกังวลหัวหินไปขึ้นฝั่งที่หาเตยงานหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินด้วยรำพังพระองค์เองทรงใช้เวลาในการแข่งขันได้ใบถึง17ชั่วโมงเต็มนำพงราชนาวิกโยธิน ที่ทรงนำมากับเรือปักเหนือยอดก้อนหินใหญ่ที่ชายหาดของอ่าวนาวิกโยธินนำมาซึ่งความเปรตปาเพิ่มปิติและสำนึกในพระมหากราุณาธิคุณล้นก้าล้นกระมองอย่างหาที่สุดไม่ได้ joy and an immeasurable sense of gratitude for his majesty later his majesty 568นี้ คณะกรรมการแข่งขันและนักกีฬาทุกท่าน a s s ซิสต์แอสซิสต์สต c h i ม f ม f t ร e r ี y ของรนายการเรือใบข้ามชิงรางวันแหนเสือเรือพิธีนั่งเวทีราะการแข่งขันเรือใบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจาปีวุทธศักดาร้หในวันนี้ long distance sailing race ค r o s s อฟเซ s e l l แข่งขันเรือใบในครั้งนี้ทั้งการแข่งขันเรือใบข้างอา่าวเรือใบทางไกลและเรือใบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนั้นมีนักกีฬาตอบรับเข้าร่วมการแข่งขัน,นจากสมโมสรเรือใบและชมรมเรือใบทั้งในและต่างประเทศเป็นจํานวนมากแสดงให้เห็นถึงความเป็นมาตรฐานในการจัดสนามแข่งขัน,นและความแพร่หลายของกีฬาเรือใบในประเทศไทย สี่สามองดีทุกคนนะโชคดีนะไม่มีเดครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ มีที่แล้วอกกางนีดีนะเอกามเ็นะครับนของสมาคมจัวเนไม่ใช่พราะมันมันรอูว่าอยงนี้เขามีผลว่าเป็นคาเปนเกียรพอะไัาจะออกแล้วยังไม่ส่ง้เลยครับในโอกาสนี้ครับขอเชิญทุกท่านได้ให้เกร่งสมสอง name ียแล้วก็พี่น้องสื่อทุกที